ก็ถามว่าตื่นเต้นไหมก็มีนิดหน่อยครับ แต่ก็ ลงไปพอเห็นเด็กชุดแรกลงไปแล้วแบบว่ามั่นใจ ในการลงไปเล่นอ่ะก็รู้สึกว่าไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่แล้วเราพอแล้วยิ่งได้ประตูเร็วด้วย 2-0 ยิ่งว่าเด็กทุกคนเริ่มมั่นใจ แต่คราวนี้ปัญหาคือพอชุด 2 ลงไปอ่ะ พอจ่ายบอลพลาดเหมือนกับ ลนกลัว กลายเป็นแบบว่าเสียสมาธิไปแล้วทำให้เขาตีเสมอได้ ในครึ่งแรก
ครึ่งหลังปรับยังไงพี่นำอยู่3-2
ก็คือตอนนี้ที่ครึ่งหลังเข้าไปคุยกับนักกีฬาคือตอนนี้ให้มาเล่นบอลตรงกลางในครึ่งแรกอะถามว่าเราเล่นไหมเราเล่นแต่เราวิ่งแล้วเราวิ่งตัดไปเลยไม่หยุดตรงกลางครึ่งหลังก็เลยพยายามให้เด็กปรับว่าให้มาเล่นบอลตรงกลางเยอะๆแล้วพอครึ่งหลังมาเด็กเริ่มปรับกันได้ก็มีพื้นที่โจมตี
โมเมนตัมในช่วงท้ายพี่กลับมาได้
ก็ต้องบอกเด็กครับว่าตอนแรกอะคือปัญหาของเราคือตอนต้นครึ่งหลังคือเราโดนแทงเป้าตลอดก็เลยปรับให้เด็กอะขึ้นไปบีบข้างบน2คนแล้วก็อยู่คนหนึ่งเพื่อ <coughs> เหมือนรับ 2-1-1 ครับให้มายืนคอยตัดบอลแทนกองหลังทีนึง โคลอมเบียคือถ้าฟอร์มแบบนี้นะครับคือตอนนี้เหลือแค่อย่างเดียวเรื่องสมาธิในเกม โอเคเด็กตอนนี้เริ่มมีความมั่นใจ กับสิ่งที่ทำแล้ว กล้าทำประตูได้มีการเคลื่อนที่การจบสกอร์แต่ตอนนี้สมาธิในเกมสำคัญพอเป็นเกมที่แบบว่าโดนกดดันมากๆเด็กมีความ แบบตื่นไปนิดนึงครับก็ต้องกลับไปปรับเรื่องตรงนี้
ฝากถึงแฟนๆนะครับกับกำลังใจที่บ้าน
ก็ขอบคุณแฟนบอลชาวฟุตซอลไทยนะครับทีมชาติไทยนะครับทุกคน แมตช์นี้ทางฟุตซอลหญิงก็ทำเต็มที่แล้วคือถามว่าเราประมาทไหมก็ไม่ได้ประมาทแต่ก็ มีความแบบด้วยเด็กบางคนเป็นฟุตซอลโลกครั้งแรกนะครับก็มีความประมาทไปนิดนึงครับและแต่แมตช์หน้าพร้อมเต็มที่เพื่อจะเข้ารอบ8ทีมให้ได้ครับพร้อมสู้เต็มที่ครับครับ